สาระความรู้สำคัญด้านสุขาภิบาลโรงอาหาร หมวดที่หนึ่ง สุขลักษณะการประกอบอาหาร ครอบคลุมหัวข้อย่อยดังนี้ หนึ่ง สถานที่ใช้เตรียมอาหาร ควรจัดแบ่งพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน พื้นและผนังทำด้วยวัสดุคงทน แข็งแรง ผิวเรียบ ทำความสะอาดได้ง่าย มีท่อระบายน้ำทิ้ง แสงสว่างเพียงพอ มีถังขยะวางอยู่ในพื้นที่ โต๊ะที่ใช้เตรียมอาหารควรมีผิวเรียบ สูงจากพื้นไม่น้อยกว่า หกสิบ เซนติเมตร สอง วัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหาร อาหารสดต้องไม่มีสีหรือกลิ่นที่ผิดปกติ เก็บรักษาในภาชนะหรือถุงพลาสติกอย่างมิดชิด ในอุณหภูมิ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส อาหารแห้งและอาหารสำเร็จรูปเลือกซื้อที่มีเครื่องหมายอย.ต้องไม่มีเชื้อราหรือสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อน หมั่นตรวจเช็ควันหมดอายุ เก็บรักษาในอุณหภูมิห้อง จัดวางอย่างเป็นระเบียบ น้ำแข็งที่ใช้บริโภค ต้องมีเครื่องหมายอย.และไม่ควรวางกระสอบใส่น้ำแข็งบนพื้น สาม ภาชนะหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมและประกอบอาหาร ต้องทำจากวัสดุที่ไม่เป็นอันตราย ไม่เป็นสนิม ทำความสะอาดได้ง่าย และไม่แตกหัก เมื่อล้างทำความสะอาดแล้ว ควรคว่ำให้แห้งในภาชนะที่ปลอดโปร่ง และเก็บไว้ในที่มิดชิด เพื่อป้องกันฝุ่นและสัตว์พาหะ สี่ การเตรียมหรือปรุงอาหาร ต้องล้างวัตถุดิบเพื่อลดสิ่งสกปรก และสารเคมีตกค้าง ปรุงอาหารให้สุกอย่างทั่วถึง และเปลี่ยนน้ำมันที่ใช้ทอดเมื่อเริ่มมีสีคล้ำ มีกลิ่นและเกิดฟอง ห้า อาหารปรุงสุกที่พร้อมให้บริการ ต้องใส่ในภาชนะที่สะอาด วางไว้ในตู้ครอบหรือมีฝาปิด อาหารคาวหากเกินสองชั่วโมง ควรนำมาอุ่นให้เดือด และไม่ควรนำอาหารปรุงสุกใหม่ ผสมกับอาหารที่เหลือในถาด หมวดที่สอง สุขลักษณะส่วนบุคคล ผู้ทำหน้าที่ให้บริการอาหาร เป็นผู้ที่มีโอกาสสัมผัสอาหาร อาจเป็นสาเหตุให้เกิดการปนเปื้อนสู่อาหาร ดังนั้นจะต้องปฏิบัติตนให้ถูกตามหลักสุขลักษณะส่วนบุคคลดังนี้ หนึ่ง การตรวจสุขภาพผู้ให้บริการอาหาร จะต้องผ่านการตรวจสุขภาพตามรายการดังต่อไปนี้ ตรวจอุจจาระเพื่อหาไข่พยาธิและเชื้อไทฟอยด์ เอ็กซเรย์ปอด เพื่อตรวจดูโรคที่เกี่ยวกับปอด เช่นวัณโรค ตรวจเลือดเพื่อหาไวรัสตับอักเสบบี จะต้องทำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สอง การแต่งกาย ผู้ทำหน้าที่ให้บริการอาหาร ด้วยเสื้อผ้าที่สะอาดและเหมาะสม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนสิ่งสกปรกจากร่างกายลงสู่อาหาร สวมเสื้อมีแขนและใส่ผ้ากันเปื้อนที่สะอาด สวมหมวกหรือตาข่ายคลุมผม สวมรองเท้าหุ้มส้น ห้ามสวมเครื่องประดับ และสวมหน้ากากอนามัย สาม การปฏิบัติที่เหมาะสมของผู้ทำหน้าที่ให้บริการอาหาร คือล้างมือให้สะอาดและถูกต้องทุกครั้ง ตัดเล็บให้สั้น ไม่ทาเล็บ ใช้ผ้าปิดจมูกและปากทุกครั้งที่ไอหรือจาม ไม่พูดคุยขณะทำอาหาร ไม่ชิมอาหารจากภาชนะที่ใช้ปรุงโดยตรง ไม่ใช้มือหยิบจับอาหารปรุงสุกโดยตรง ไม่สัมผัสอวัยวะต่างๆในขณะที่ให้บริการอาหาร ห้ามสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ขณะทำงาน เมื่อมีบาดแผลที่มือต้องปกปิดแผลให้มิดชิด ด้วยความปรารถนาดีจาก สวก.